บนึงนึง สัญญาณเป็นไร โอเค
ลูกพี่ พี่ใหญ่นั้นน่ะ
ไหน ไหนลูกพี่ใหญ่
อืม
ไปไหนแล้วนะลูกพี่ใหญ่
สีสีสวยมาก
อืม
เหลืองผักม่วง
ไม่ใช่แบบนี่แหละ
พี่ทัศนีมาที่บอกว่า ต้องเอามานะ ลูกเนี้ย
อืม
ขาดไม่ได้
ต้องใช้ตลอด
เดี๋ยวนี้ลูกค้าถึงขั้นต้องสั่งนะพี่ที่เนี่ย
อย่าเลิกขายนะ
ไม่ดีแล้วน้องไม่นอนตรงนี้ด้วย
ใช้ตลอดนะ
แดดไม่มีแต่มันมันร้อนอบๆเนาะ
อืมเหงื่อเหงื่อไหลตลอดเวลา <laughs>
มันอบอ้าว
เออ
ฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าหรือว่า
เป็นทุกคน
ไม่เธอเมื่อกี้ฉันนั่งกินข้าวอ่ะฉันยัง
ฉันเปียกเลย ชื่อฉันเปียกเลย
มองหาพัดลมเลยเฮ้ยพัดลมมันก็อยู่
แล้วฉันจะไปต้มมาม่าในห้องครัวได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้หรอกร้อนมาก
มาม่ามาเฟีย
เอออร่อยปะวะ
นี่ซื้อมาอยู่
คือฉันนะตลกมากเลยนะฉันไปยืนที่เซเว่นตั้งนานแล้วจะกินอะไรดีกินอะไรดีหรือจะซุกี้ไปต้มสุดท้ายฉันก็ต้องถอดใจ
ทำไม
เมื่อนึกถึง
ห้องครัว
หัว
หรือเราต้องติดแอร์ในห้องครัว
อืมได้อยู่นะ แค่นั้นเองเจ๊
ฉันมายืน
พี่ถางแม่ขอยืมแอร์ก่อนได้ไหมลูก
เออเขาอยู่แอร์ให้หน่อย
ฉันมายืนฉันก็ยืนนึกไปสักพักหนึ่งนะฉันแบบ ฉันคงไม่ไหวแน่ๆถ้าฉันต้องไปยืนต้มสุกี้ในครัว
ที่ห้องครัว
ในบรรยากาศห้าสิบองศาฟาเรนไฮต์
ยังไม่ถึงเลย
<laughs> เอาเลยนึกว่าถึง
ว่าบาปอ่ะ
เธอ ถ้าถึงเธอคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก
เออ จะร้อนขนาดนี้แล้วก็
มาจ้า ชัดไหม เสียงชัดไหมก่อน พี่มาแล้ว
นานๆทีจะได้เปิดทีนะงานเนี้ยจริง ดังเลย
แมสหน้าเรียวไม่มีเหลือเลยแบบ
มีอยู่อันหนึ่ง
สตรอเบอรี่
ของเธออยู่โต๊ะฉัน
อยู่ไหน หรอใช้ยัง
ยัง
สตรอเบอรี่อยู่ตรงไหน
เลื่อนเกะนิดนึงละเธอ
แมสหน้าเรียวมุกใส่กลายเป็นแมสหน้าแตก
มัน มันเข้าหน้าฉันไม่ได้ หน้าเรียวเธอฉัน ใส่ไม่ได้หรอก เลื่อนเก๊ะไอ้นั่นน่ะนิดเดียว
เธอไม่เอาไปใส่หรอ
มันใส่ไม่ได้อะ
ก็บอกว่าใส่ไม่ได้ไงเจ๊ ใส่แล้วมันจะดูเป็นแมสเด็ก
เธอเอามาวางไว้บนโต๊ะฉัน
เธอยังไม่ได้ใช้เลย
ก็เลย เก็บมันไป
อุยผ้าดีจังเลย
ไม่ออกจริงๆใส่ไม่ได้
ถ้าใส่แล้วมันจะเป็นแมสเด็กเลย
ไม่มันเล็ก นะมันเล็กกว่าหน้าฉัน หน้าเรียว แม่เล็ก
เคยใส่แล้วนี่เหมือนหน้าน่าจะแตกเลย
มันมัน มันเนี่ยมันมันปิ้นหนองข้าง
ไม่มันผิดที่แมส
งงเหมือนกันที่เขาทำมาเขาทำไมไม่ เขาทำมาเล็กไปอะเนาะเขาไม่นึกถึงคนหน้าใหญ่บ้างเลยเหรอ
ใช่ แม่เสือสโอ้ยสีเหมือนฉันเมื่อวานเลยแม่ สองเอ็กดูจ้ะ เห็นไหม
มีสกรีนมาเธอ
สองตัวครึ่ง
มีสกรีนแล้วก็ลวดลายแบบนี้ น่ารักเนอะ
มีปักไหมเธอมีเซ็ตปัก
น่ารักจัง
ใครรับรีวิวแจ้งนะ
เออสองดีกัน
มีใคร ไม่คุยกับใครคุยกับเราเลยเหรอ
ทำไมถึงไม่มีใครมาวันนี้หรือว่าเขาไป
ตลาดเหรอ
เสียแรก
มันได้กี่ตัวนะ
โอเคตัวแรกดิสนีย์ น่ารักมากดิสนีย์
ได้กี่ตัวเนาะ ต้นทุนสิบเอ็ดบาทประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ ตัว มาพี่แม่ป้ายมายังหันพัดลมยัง
มันน่ารักมากเลยเธอกินได้เหรอ
ไม่คนละเซต
มาจ้า อากาศร้อนแบบนี้ไม่รู้จะขายอะไรดีคุณพี่ เอาเสื้อยืดสาวอวบไปขายกันเลยนะคะ นี่สวยๆเลยตัวแรกดิสนีย์เลยค่ะ เป็นงานเกรด A นะเสื้อยืดสาวอวบป้ายกระทิงนะคะ ขอคนขายอกประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบแปด บวกลบค่ะคุณพี่ เป็นงานรวมวัยนะ วัยรุ่นได้ วัยผู้ใหญ่ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้โดยรวมผ้าสะอาดนะทุกคน เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยค่ะ เขาจะคละแบบคละลายเลยนะ มีทั้งสีพื้นแล้วก็ลวดลายนะ ให้พี่ๆคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะคะ กระสอบละ สองพันเก้าร้อย บาท แต่เฉลี่ยต่อตัวแค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งกระสอบ สี่สิบห้า กิโลจะได้อยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ตัวบวกลบนะคะ ใครรับตัวรีวิวแจ้งได้เลย ไม่มีค่าจัดส่งค่ะ
เอ๊ะ
ไม่มีค่าเดินทาง
เหมือนมันมีจะมีเซตต่อไปอยู่ไหม
ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะ
เซต
งานเด็กมีเสื้อยืดเด็ก เดี๋ยวเสื้อยืดเด็กมาเปิดด้วยดีกว่านะ
เปิดป้ายที่มาใหม่
ส้มใช่ไหม หรือป้ายเหลือง
อืม ป้ายมาใหม่อ่ะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอ่ะ
เออ
ป้ายนั้นจะหมดเลย
โอเค ช่วงนี้เสื้อยืดเด็กก็ขายดีพี่ เนาะ โอ้โห พี่จ๋านี่ อย่าลืมคัดแยกหัวผ้าแยกตัวสวยๆทำกำไรกันด้วยนะคะ ยกไปหนึ่งกระสอบ เปิดคัดแยกหัวผ้าได้สักร้อยตัว ขายตัวละห้าเก้าหกเก้านะพี่ อุ้ยได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วค่ะ ส่วนที่เหลือน้ำสองห่างผ้าขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพความสวยงามได้เลยนะคะ แนะนำอีกนิดค่ะ อย่าลืมเอาไปรีดเพื่อเพิ่มมูลค่าตัวสินค้ากันด้วยนะ รับรีวิวขอบคุณค่ะ อุ้ยได้หลายพันแล้วนี่ ซอยนี้ อ่าคุณพี่สุรางขอบคุณค่ะคุณพี่หายไปเลย
เดี๋ยวจะไป โอ้ คิดถึงเลยเนี่ยคิดถึงพี่สุรางเลย
เออ กำลังบ่นบ่นพี่สุรางหายไปไหนก่อน
เออ ถึงเลยอ่ะ
เนาะ
เออ
ทุกทีจะต้องได้เอ่ยชื่อ เอ่ยนามกันเป็นประจำ
เอาไม่แขวนไว้ข้างใน
เปิดเสื้อยืดเด็กเมื่อไหร่จะรอดู
เออเดี๋ยว
คลิปต่อไปได้ไหมของมีเยอะปะ
เออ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 เอาคลิปต่อไปแล้วกัน
คลิปต่อไปได้ไหมคุณพี่
เพราะว่าวันนี้
ของมันมาแหละแต่ยังไม่ได้เปิด
อืมต้องเปิด
น้องไม่มีรีวิวให้ลูกค้าดูไง อ่ะนี่
เดี๋ยวเธอพูดกัน อืม เรียบร้อย
เดี๋ยวคลิปต่อไปอย่าไปไหนนะ เพราะว่างานเด็กคนรอเยอะ มาจ้า ลวดลายดอกดอกฉ่ำๆก็ทำกำไรกันได้อยู่นะคุณพี่ คัดแค่หัวผ้าก็ได้ทั้งทุนและกำไรแล้วค่ะ ไม่ว่าจะลงตลาดเช้าตลาดเย็นไลฟ์สดออนไลน์ขายในห้าง รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ ยกไปหนึ่งกระสอบเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะ อย่าลืมคัดแยกนะคุณพี่ พื้นก็ไว้ในราวหนึ่งนะพี่นะ ลายก็ไว้อีกราวหนึ่งจะได้ง่ายต่อการเลือกซื้อของลูกค้าด้วยค่ะ เนี่ยหัวผ้าก็เยอะอยู่นะทุกคนทำเป็นเล่นต้นทุน สิบเอ็ด บาท อย่างที่แค่แจ้งนะ คัดได้หนึ่งร้อยตัว พี่ขายแบบขายแบบว่า ถูกๆน้องแคร์พี่ไม่ไปขายแพงนะคะ สมมุติขายถูกๆ คัดหนึ่งร้อยตัวขายตัวละห้าสิบเก้าบาท ห้าพันเก้าร้อย บาทแล้วนะทุกคน ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วค่ะ ลงทุน สองพันเก้าร้อย บาทนะ ขาย ห้าพันเก้าร้อย ใช่ไหมกำไร สามพัน ละ ขายแค่ร้อยตัวเองนะคะ แล้วอีกประมาณร้อยกว่าตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว พี่ขายลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยนะอ่ะอาจจะขายแบบ สามตัวร้อยก่อนรอบแรกอ่ะสมมุติเหลือแล้วนะสามตัวร้อยไปนะคะ เหลือจริงๆไม่มีคนเอาพี่ห้าตัวร้อยหกตัวร้อยไปเลยก็ได้ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ เพราะเราได้กำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วเนาะอ่ะดูกันต่อค่ะเนี่ย ตัวอย่างที่แคร์โชว์นะ เขาจะเรียกว่างานหัวผ้านะคะ เพราะในกระสอบก็จะมีทั้งหัวผ้าน้ำสองหางผ้าให้พี่ๆคัดแยกทำกำไรกันอีกทีค่ะ ขายไม่ต้องแพงคุณพี่เน้นทำรอบไวๆนะสำหรับงานเสื้อผ้ากระสอบนะคะ ใครมือใหม่เล่นได้นะทุกคน เพราะว่าเปื้อนเสียเขาน้อยนะจ๊ะนี่เห็นไหมหัวผ้าสวยๆแบบนี้พี่ทำกำไรได้ ห้าเก้าหกเก้า แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ในการขายนะ ไม่มีราคากำหนดว่าพี่จะต้องขายเท่าไหร่แล้วแต่ความพอใจของคนขายเลยนะ เยอะไปไหนก่อน เยอะนะเนี่ยหัวผ้าน่ะ เนี่ย
ไม่ส่งไม่ขายมันเต็มเลย
เออพี่
ยังไม่หมด
พอใส่ไม้แขวนแล้วมันสวยไง มันเห็นทรงนี่ขนาดยังไม่รีดนะ ยังเห็นยังสวยขนาดนี้นะคะ ถ้ารีดจะสวยขนาดไหนแทบไม่ต้องซักเลยอะสำหรับงานรุ่นนี้ เพราะว่าโดยรวมผ้าเขาสะอาดนะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาก็น้อยนะคะ เสื้อยืดสาวอวบแคมีตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สองพันเก้าร้อย ใครอยากได้งบเท่าไหร่นะคะ แจ้งได้เลย แต่ถ้ารุ่นเนี้ยมันจะถ้าเป็นป้ายกระทิง สองพันเก้าร้อย นะ มันจะแบบบางตัวบางตัวนะ มันจะขายวัยรุ่นได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น สองพันห้าร้อย อ่ะ จะแบบออกแนววัยผู้ใหญ่นิดนึงนะคะทุกคน ความสวยก็ต่างกันตามราคาเนาะพี่เนาะ เห็นไหม ยิ่งรีดยิ่งสวยจ้ะ สีพื้นก็สวยนะทุกคน คือบางคนเขาจะชอบสีพื้นเนาะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือบางคนจะชอบลายดอกก็ได้นะคะ ลายดอกดอกก็ต้องผู้ใหญ่นิดนึงนะ วัยรุ่นจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะจ๊ะ ไปคัดไปแยกเนี่ย อุ้ย ลวดลาย
พี่เบนซ์ โอ้ พี่เบนซ์ด้านหลัง
ลวดลายก็มี ใส่ได้เนาะ
เออ
ใครสนใจทักแชทได้เลยนะคะพี่จะได้ส่งวันนี้เลยนะข้างหลังก็เริ่มอันนี้ของยอดเมื่อวานเราก็จะแพ็คไว้แหละนะคะเดี๋ยวส่วนวันนี้ก็ไลฟ์สดเสร็จเราก็จะเริ่มแพ็คสินค้าให้นะคะ
พรุ่งนี้วันหยุดนะ
จะได้ทัน จะได้ทัน ขายต้นเดือนพี่เพราะว่าบางคนเงินเดือนออกไง เออ แล้วเดี๋ยวจะวันหยุดด้วยพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็ดังหยุดนะคะ นี่ ลายขวางก็สวยนะทุกคนลายพวกนี้ขายน้องๆวัยรุ่นได้วัยทำงานวัยผู้ใหญ่คือได้หมดนะคะเนี่ย ไปคัดไปแยกกันอีกทีนะจ๊ะ มันจะมีความหลากหลายสไตล์นะแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เห็นไหม ลวดลายผ้าบางๆขายงานหน้าร้อนนะพี่ขายดีทั้งปีนะเอาพูดตรงๆเลยสำหรับงานเสื้อยืดนะคะ แทบจะไม่ได้รีวิวเลยนะถ้าใครดูหน้าเพจนะคะ
ขัดด้วย อืม
ว้าวตัวนี้สวย
อืม
เห็นไหม
ใครรับรีวิว
อุ้ยถบเข้าไปหน่อย
โอ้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  โอ้โหนี่ลายลายแม่มากเลยเนี่ย
เออ
มา
วางเลยจ้ะโอ้ยเหี้ยตาย
อุ้ย นับหนึ่งเลยนะเว้ยหนึ่งสอง
อ้า เอาเอามก
เจ๊
เออ
มกแล้วมก
เร็ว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 
ไม่สองคนนี้เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้เล่นมันไปข้างนอกหมดแล้วอ่ะอ่ะเร็ว
เฮ้ยไม่ได้อะมา มาพี่แม่
ทักเออหนึ่งสอง
เออแล้ว แล้ว
เออ
เยอะ
ไม่มี
แล้วยืนดูมากแมนมากเวอร์
เกิน
เออ
ใส่เยอะเกินไป
ยืนดูกันหมดเลย
เออ
ให้ป้าช่วยกันสองคน
ไม่ไม่มีใครอยากเข้ากล้องไงเขาเขินกล้อง
โอ้ยไม่มีใครเห็นหรอก
เขาอายกล้อง
ให้ป้าป้ายืนกันเนี่ย
ปอยยกคนเดียวอยู่
อุ้ย
ใครไม่เคยหรอก
ไม่ได้พอออกกล้องเราก็ต้องเป็นผู้หญิงบอบบาง
เวทปอยยกคนเดียวคืออะไร
โอ้ย
ยกคนเดียวได้สิ
ไม่ไม่
ไม่มีใครช่วยไง
ถ้าไม่มีใครก็จะยกคนเดียวแต่ถ้ามีคนก็จะ
เออ ถ้าสมมติว่ามีผู้ชายก็ต้องคีปลุกสิ
ก็จะบอกว่ายกไม่ไหว
เออทำเป็นผู้หญิง
เอออุ้ยตัวนี้น่ารัก
อ่อนแอฮะ
สองตัวนี้น่ารักอยู่เลย
ใส่เลยใส่แขวนได้อยู่นะ พี่ไปคัดไปแยกกันอีกทีนะเนี่ย นี่ลายดอกก็จะเหมาะสำหรับ summer สนใจของเรา
บางคนก็อยากได้ลายลายเยอะๆอืม
บางคนก็อยากได้พื้นเยอะบางคนก็อยากได้สีเยอะบางคนอยากได้ลายเยอะ ระบุไม่ได้เลยพี่จ๋าใส่ใส่กระสอบเลยนะลูกค้าเอาแล้ว
เฮ้ย ชีฮะชี
เหนียวนุ่นใส่กระสอบเลยครับ
มาริลีนปะ แต่กระสอบเลยครับ เราจะไปชมกับเสื้อยืด
เด็กโต
หรือว่า
มันอวบแต่ไม่ได้อวบเกินไปนะพี่มันอวบกำลังดีอะ
ใส่เป็นโอเวอร์ได้พี่
เนาะ
สาวอวบ
งานก็ประมาณนี้แหละสไตล์ผ้าก็จะรวมๆนะทุกคน
อืม สั่งไมค์มาใหม่แหละ
ไม่
ไม่เคยประสบความสำเร็จ
ไม่กี่ ไม่ไม่กี่ตัวแล้วถามจอก่อน ไม่กี่ตัวแล้วตัวไหนใช้ได้
เออ
พี่ใครรู้พิกัดไม่ที่ใช้แล้วทนทานอ่ะ
เออ
ไม่คือมันทน
ตัวไหนทนสุดว่าตัวที่มุกใช้คนเดียวอะ
อืม
มันทนแต่ว่ามัน
แล้วดังมากด้วยนะ
อุ้ยมัดย้อม
แต่มันพังไปตัวนึงอะ
มันทน
ไม่ที่โกดัง
อ๋อ หรือว่าเขาจะให้เธอโฟนเดี่ยววะ
เฮ้ย
เดี่ยวไมโครโฟน
มันก็ไม่มีใครช่วยฉันพูดอยู่แล้ว
ก็มาใส่ให้แพทช่วยพูดนี่ซื้อมาใหม่ละ รุ่นเดิม
ดีเลยจ้ะ
รุ่นเดิมเลย
ไม่อันนั้นมันก็ดีนะ
ดีรุ่นที่มุกใช้อ่ะ
มันชาร์จไข่ชาร์จมันไงใช่ปะมันไม่ได้ชาร์จในกล่อง
อืม ชาร์จใครชาร์จมัน ทนถึกทน
เหมือนคนใช้
อืม
ไอ้มุกก็เหรอ
ไม่เหมือนเดี๋ยวคน
เดี๋ยวต่อไปเธอก็ใส่คู่กันไง ถ้าเธอคู่กับเบนซ์เธอก็ให้เบนซ์ใส่อันหนึ่ง เธอไลค์กับแพทก็ให้แพทใส่อันหนึ่ง
เฮ้ยน้องน่ารักจัง
เดี๋ยวเขาไม่พูด
ทำไมอะเขา เอส เอ็ม อาร์ เหรอ
กลัว
เอาเขา เอส เอ็ม อาร์ เหรอ
เอสเอ็มอาร์
เขินกล้อง
ไง
เขินกล้องเขินอะไรก่อน
เขินโทรศัพท์เลย รักนะ
อุ้ยตัวนี้เซ็กซี่มากพี่แล้วเป็นผ้าเลยอน
เออ เห็นไหม ผ้าบางๆเบาๆ
น่ารักอะ หมูเหรอไม่ใช่แมว
เออทำไมมองเป็นตัวเองหมดเลยเลยอะ
อุ้ยแล้วใครจะ
โอ้
ไม่ แล้วใครจะไปต้มมาม่าวะเนี่ย
โห
เจ๊
มาม่ามาเฟียไม่ได้ซื้ออุ้ย
ไม่กินกินกินนะหน้าฝนดีกว่ามา
ซื้อมาแล้วอะดิ
เฮ้ยต้มได้ก็ลวกใส่ในนี้ เดี๋ยวไปเปิดพัดลม
เออ
โอ้โหขอขอบคุณนะรัดคอจังเลย
ไปเลือกเลยจ้า เอาพี่ใครจะสั่งสั่งนะเร็วๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้โกดังหยุดนะวันที่หนึ่งนะ
อุ้ยสีเหลืองน่ารักมาก
จะได้มีของไปขายกัน
เสื้อโกดังสีเหลือง ผ่องจังวะ
เนาะ ได้มีของไปขายกันช่วงต้นเดือนเนี่ย กว่าบางคนจะซักจะรีดนะ บางคนจะรีดอีกพี่เอ้ย
พี่สุรางรับเหรอ
ใช
ไป่
กำลังคิดถึงพี่สุรางเลย
เฮ้ยพี่โกดังน่ารักจัง หนึ่งสอง
ไอ้มุกมันวางอะไรของมันวะเนี่ย มุกเธอวางอะไรของเธอ
ไม่สามสี่ตัวข้างหลังอะ พักกันพี่
ข้างล่างนี่คืออะไร อ๋อ อย่างนี้เหรอ
ห้าตัวเออ
อ๋อ พัดลมพัด อ่ะพี่จ๋า ใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะ ต้นทุน สิบเอ็ด บาทเท่านั้นจ้า ไปต่อยอดทำทุนกันช่วงหน้าร้อนนะ